สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับและก่อนอื่นผมอยากจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้นะครับผมอาจจะยุ่งๆนิดหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งเปิดเทอมได้มาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับและเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเด็กปีสามแบบผมเนี่ยที่เรียนสายวิศวะจากคนปกติเนี่ยก็จะกลายเป็นซอมบี้ทันทีเลยนะครับตอนถึงช่วงเวลาเปิดเทอมแล้วและสมองก็จะเข้าอยู่ในสภาวะ brain dead นะครับผมหรือว่าการที่สมองหยุดทำงานในช่วงขณะนะครับเพราะเหตุนี้นะครับผมอาจจะมีการลงคลิปช้ากว่ากำหนดวันถึงสองวันเลยนะครับแบบปกติเนี่ยผมก็จะลงคลิปวันพฤหัสนะครับตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยแล้วก็ก็อาจจะกลายเป็นวันศุกร์ตอนเที่ยงครึ่งแทนนะครับผมและผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าผมเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปของผมมาโดยตลอดและก็ตามเคยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ช่วยกดไว้ก่อนตอนนี้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอันเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเปิดใจคุย เปิดใจคุยในวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องการ์ตูนในความทรงจำของพวกเรา เอาจริงๆนะครับ การ์ตูนในความทรงจำของคนแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสักคนนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าการ์ตูนพวกนั้นเนี่ยที่สามารถเข้าไปอยู่ในความทรงจำของเราแล้ว ก็ต้องมีความสำคัญมากพอที่จะเข้าไปอยู่ในจิตใจของใครสักคน หรือว่าเข้าไปฝังอยู่ในความทรงจำของใครบางคนนะครับผม ซึ่งก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่ามันมีการ์ตูนเรื่องไหนที่ผมชอบมากเป็นพิเศษในวัยเด็กของผม และมีการ์ตูนเรื่องไหนอีกที่ทำให้ผมได้ข้อคิดดีๆจากการดูการ์ตูนเรื่องดังกล่าวนะครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยได้ใช้เวลาคิดอยู่กับตัวเองตั้งนานนะครับผม ผมก็ได้นึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งจาก Walt Disney นะครับ และเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่คลาสสิกที่สุดของบริษัท Walt Disney เลยก็ว่าได้ ซึ่งการ์ตูนที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้มีชื่อว่า Winnie the Pooh Winnie the Pooh เนี่ยน่าจะเป็นชื่อเรื่องที่คุ้นหูคนหลายคนในวัยเด็กอย่างแน่นอนนะครับผม แม้แต่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเราหลายคนก็ต้องรู้จักหมีพู Winnie the Pooh หรือ Pooh for short นะครับ เป็นหมีสีเหลืองที่พักอาศัยอยู่ในป่าร้อยเอเคอร์ เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหมีพูนี่เป็นหมีที่มีอยู่จริงเหรอโอเค จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ที่จริงแล้ว Winnie the Pooh เนี่ย เป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นโดย เอ เอ Milne และปรากฏครั้งแรกในหนังสือของเขาที่มีชื่อว่า Winnie the Pooh ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นหนังสือที่มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หน้า และมีภาพสเกจสุดคลาสสิกของ Winnie the Pooh เป็นภาพประกอบในการเล่าเรื่องอีกด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ เอ เอ Milne ได้แรงบันดาลใจมาจากลูกชายของเขาที่มีชื่อว่า Christopher Robin Milne นะครับผม Christopher Robin Milne หรือที่เราคุ้นกันในชื่อของ Christopher Robin เป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่ไม่เหมือนใครอยู่ตลอด และพอวันหนึ่งนะครับ ที่พ่อของเขาได้นำตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งมาให้ Christopher เป็นของขวัญ จึงทำให้ Christopher เนี่ยครับผมมีเพื่อนสนิทคนใหม่คนหนึ่งขึ้นมานะครับผมที่เขาได้ตั้งชื่อว่า Winnie the Pooh หลังดูคลิปของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปหาหนังที่มีชื่อว่า Goodbye Christopher Robin มาดูกันนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นหนังที่ดีมาก แล้วก็สรุปประวัติสั้นๆนะครับผมของ เอ เอ Milne แล้วก็ Christopher Robin นะครับ แล้วก็ตัวของ Winnie the Pooh เนี่ยว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผมก็ว่างๆก็หาไปดูกันนะ โอเค กลับเข้าเรื่องนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับชื่อเรื่องและต้นกำเนิดของ Winnie the Pooh หรือเจ้าหมีภูที่เรารู้จักกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ทำไม Winnie the Pooh ที่มีต้นกำเนิดมาจากจินตนาการของเด็กคนหนึ่งกลับกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนก็รู้จักกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่มีข้อคิดอันลึกซึ้งที่เราต่างมองไม่เห็นในวัยเด็ก ถ้าจะสรุปเรื่อง Winnie the Pooh สั้นๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า Winnie the Pooh ที่เราดูอยู่ทุกวันนี้จะมีเนื้อเรื่องที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับผม เพราะว่ามันมีอยู่หลายภาคนะครับที่บริษัท Walt Disney เนี่ยได้ทำขึ้นมานะครับ เพราะถ้านับดูแล้ว Winnie the Pooh ตอนนี้ก็มีหนังทั้งหมดก็ประมาณ สิบ กว่าเรื่องขึ้นไปแล้วนะครับ และแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีข้อคิดที่ไม่เหมือนกันเลยสักเรื่องนะครับ เพราะเหตุนี้ผมขอมาสรุปเรื่อง Winnie the Pooh แบบสั้นๆก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยในแต่ละภาคจะมีอารมณ์ประมาณไหน Winnie the Pooh เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Christopher Robin และหมีที่เขารักมากที่สุดที่มีชื่อว่า Pooh Bear หรือว่าหมีภูนะครับ ซึ่ง Christopher Robin เนี่ยก็มีเพื่อนอีกตั้งหลายคน เช่นโอเค ไม่ใช่หลายคนสิครับ หลาย หลายสิ่งมีชีวิตเลยหลายตุ๊กตาของเขานะครับผม ก็คือ Piglet Rabbit Kanga Roo Tigger Eeyore Owl แล้วก็ Gopher นะครับ ถ้าใครยังจำได้นะครับผม Gopher และ Christopher Robin และเพื่อนๆของเขาก็หาสิ่งใหม่ๆ ให้สำรวจและผจญภัยอยู่ตลอดในป่าร้อยเอเคอร์นะครับผม ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอารมณ์ประมาณเท่านี้นะครับ เป็นเรื่องที่ basic หรือเรียบง่ายและสวยงามไปพร้อมๆกันจริงๆนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆบางคนที่ไม่เคยดู Winnie the Pooh เลยก็อาจจะงงว่าทำไมเนื้อเรื่องมันมีอารมณ์ประมาณเท่านี้ แต่กลับมีคนดูอยู่รอบโลกและต่างคนเนี่ยก็ต้องรักการ์ตูนเรื่องนี้หลังจากที่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้กันหมดทุกคนเลยนะครับ เอาจริงๆนะครับ ผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับว่าทำไมนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมบอกทำไม Winnie the Pooh เป็นเรื่องที่ดีในความคิดของผม ผมสามารถทำคลิปยาวได้ถึง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้เลยนะครับ แต่ผมเนี่ยก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ดีใช่ไหมครับว่ามันน่าจะยาวเกินไป เพราะเหตุนี้นะครับผมขอหยิบสัก อืม เพราะเหตุนี้นะครับผมขอหยิบมาสัก เอาสักหนึ่งหัวข้อมาแล้วกันนะครับผม ผมขอหยิบมาสักหนึ่งหัวข้อมาพูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับ
เออแจ็คกี้แค่หนึ่งหัวข้อนี่มันจะพิสูจน์อะไรได้อะ
ก็จริงครับ แต่ผมเชื่อว่าหัวข้อที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจว่าทำไมผมถึงชอบ Winnie the Pooh และมันมีข้อคิดอะไรดีๆ ซ่อนอยู่ในเรื่อง basic basic เนี่ยแบบนี้นะครับผม ผมขอยกตัวอย่าง movie ของ Winnie the Pooh อันหนึ่งที่ผมดูในวัยเด็กและทำให้ผมรัก Winnie the Pooh เป็นต้นมาพร้อมกับพี่สาวของผมเลยนะครับ ซึ่ง Winnie the Pooh Movie นี้ก็มีชื่อว่า Pooh's Grand Adventure: The Search for Christopher Robin กำกับโดย Carl Gertz ในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับผม movie นี้ถ้าจะสรุปสั้นๆ เป็น movie เกี่ยวกับการตามหา Christopher Robin Christopher Robin Christopher Robin นะครับ เพราะพวกเพื่อนๆของ Christopher Robin เชื่อว่า Christopher Robin เชื่อว่า Christopher Robin โดนจับตัวโดยสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่า Skull นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้ว Christopher Robin ได้เขียนจดหมายบอกเพื่อนๆว่าเขาไปโรงเรียนหรือว่า school แต่ไม่มีใครอ่านภาษาอังกฤษออกเลยนอกจากตัวละครที่มีชื่อว่า Owl นะครับผม แต่ Owl ดันตีความหมายที่ Christopher Robin เนี่ยกำลังจะบอกบอกว่าโดนจับไปโดยตัว Skull แทนนะครับผม เลยทำให้เพื่อนๆที่อ่านไม่ออกเชื่อสิ่งที่ Owl พูด เลยออกตามหา Christopher Robin รอบป่าร้อยเอเคอร์กันนะครับผม และในระหว่างการตามหา Christopher Robin นะครับ เราก็จะสามารถเห็นมิตรภาพของคำว่าเพื่อนเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาผ่านตัวละครต่างๆนะครับ ซึ่งในระหว่างการเดินทางของหมีภูและเพื่อนๆ เขาเนี่ยก็ได้คิดถึงคำพูดของ Christopher Robin ที่เขาได้ให้ทิ้งท้ายก่อนที่เขาจะโดนจับตัวไป ก็ตามที่ทุกคนคิดนะครับว่าเขาโดนจับตัวไปว่า If ever there is a tomorrow when we're not together, there is something you must always remember. You are braver than you believe, stronger than you seem, and smarter than you think. But the most important thing is, even if we're apart, I will always be with you. ถ้าจะสรุปสั้นๆ มันมีความหมายว่า ถ้ามันมีวันพรุ่งนี้ที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว นายต้องจำคำพูดนี้ไว้ นายมันกล้าหาญกว่าที่นายเชื่อ แข็งแรงกว่าที่นายเป็น และฉลาดกว่าที่นายคิด แต่ที่สำคัญที่สุด แม้เราจะถูกแยกออกจากกัน เราจะอยู่กับนายเสมอ ซึ่งคำพูดของ Christopher Robin อันนี้นะครับ เป็นคำพูดที่โด่งดังมากในโลกของดิสนีย์นะครับผม เพราะว่าความหมายที่ลึกซึ้งที่แฝงอยู่ในคำพูดและกริยาที่ตามมาจากเพื่อนๆของ Christopher Robin ที่จะตามหาเขาในตอนจบนะครับ และในตอนจบของเรื่องนะครับหมีภูและเพื่อนๆก็ได้เจอตัว Christopher Robin ในที่สุดนะครับ Christopher Robin เนี่ยก็ได้อธิบายทั้งหมดนะครับ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยแค่ไปโรงเรียน แล้วก็แค่ไปเรียนหนังสือที่ school นั่นเองครับ และเรื่องต่อไปที่ผมคิดว่ามีข้อคิดดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเรื่อง The Tigger Movie กำกับโดย June Falkenstein นะครับผมในปี สองพัน นะครับ ถ้าจะสรุปเรื่องนี้สั้นๆนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ Tigger อยากจะออกไปตามหา Tigger ตัวอื่นๆในป่าร้อยเอเคอร์นะครับผม แล้วระหว่างการตามหา Tigger ตัวอื่นๆอยู่นั้น เพื่อนๆของ Tigger ก็ไม่อยากเห็น Tigger เศร้าเลยต่างก็แต่งตัวเป็น Tigger แทนนะครับผม หลังจากที่ Tigger เนี่ยครับรู้ว่ามันไม่มี Tigger อยู่จริงๆ เขาก็รู้สึกเศร้าที่เพื่อนๆเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้และทำร้ายจิตใจเขานะครับผม และในตอนจบเขาก็ยอมรับว่าครอบครัวของเขาไม่ใช่ต้องตามหา Tigger ตัวอื่น แต่ครอบครัวที่แท้จริง ก็คือครอบครัวที่อยู่ด้านหน้าเขามาโดยตลอด และคอยช่วยเหลือเขาในเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าข้อคิดที่ได้จาก Winnie the Pooh ภาคต่างๆ ที่ดูเรียบง่ายแบบนี้นะครับ มันมีพลังมากกว่าการ์ตูนเรื่องอื่นๆ ในสมัยนี้ซะอีกที่หาข้อคิดอันลึกซึ้งแบบนี้ได้ยากมาก เพราะเหตุนี้นะครับ Winnie the Pooh จึงเป็นการ์ตูนในวัยเด็กของคนหลายคนที่มีข้อคิดอันลึกซึ้งซ่อนอยู่ และเราอาจจะมองข้อคิดเหล่านี้ข้ามไป เพราะพื้นผิวที่เรียบง่ายของตัวเนื้อเรื่อง และพูดจริงๆนะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างเหลืออยู่ ช่วยชวนครอบครัวเพื่อนหรือว่าแฟนมาดู Winnie the Pooh Movie เรื่องอื่นๆได้เลยนะครับ ผมรับรองว่ามันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับผม สรุปสั้นๆนะครับ Winnie the Pooh เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ดูเรียบง่าย แต่กลับมีความหมายและข้อคิดที่สุดแสนจะกินใจซ่อนอยู่ในตัวเนื้อเรื่อง เพราะเหตุนี้นะครับ ในฐานะคนดูผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนลองเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆ และ don't judge a book by its cover หรืออย่าตัดสินหนังสือเพราะตัวปก และใครจะไปรู้ล่ะครับ สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยในตอนแรกอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ให้ข้อคิดและความหมายดีๆ ของคำว่าชีวิตให้กับตัวคุณเองก็ได้ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ Jacky Lam ด้วยนะครับ และก็ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับ โชคดีครับ